นมัสการพระอาจารย์ค่ะ
การเจริญพรนะโยม
ที่นี่วัดอะไรคะนี่
คือจริงๆที่นี่ก็คือกำเนิดมาก็จะเป็นวัดทรายขาวแต่กำเนิดเลย
อ๋อที่นี่วัดทรายขาวแต่กำเนิด
ตำบลต้นข้าว
ทีนี้เรามาจุดตรงนี้กันเพื่อที่เราจะมาลงพื้นที่ของวัดทรายขาวว่าสถานที่ที่เป็นโบราณสถานเนาะที่เป็นเจดีย์เก่าแก่โบราณเลยที่ว่าคน 80 ปี 90 ปีที่พูดว่าที่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากณปัจจุบันเนี้ยอยู่ที่ไหนคะพระอาจารย์คะ
ก็ยังศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมแล้วก็ประดิษฐานอยู่นะที่ตรงนี้แหละ ที่อยู่ต่อหน้าเราเนี่ยสามารถเดินชมได้เลย
อ๋อสร้างเป็นมณฑป สร้างมณฑปนี้ครอบไว้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเราสร้างมณฑปนี้ครอบไว้สมัยแต่ก่อนที่
ทำครอบไว้เพราะว่าเพื่อป้องกันหลายๆอย่างแล้วก็มีหน่วยงานบางหน่วยงานเนี่ย จะมารื้อมาถอนมาขุดเจาะดูของข้างล่างว่าจะมีอะไรอะไรพวกนี้แล้วก็จะมีแล้วก็เลยมีการประชุมกันมีมติว่าสร้างวิหารเนี่ยมาครอบไว้
อืม อ๋อ แล้วใส่เป็นองค์หลวงพ่อองค์ไหนคะนี่
จริงๆของฐานเดิมจริงๆก็มันอยู่ด้านล่างเนี่ยยังมองเห็นอยู่
อ๋อ
แล้วก็
ไหนเราจะต้องเข้าไปดู
หลวงพ่อที่อยู่ประดิษฐานอยู่นะตอนนี้ก็คือหลวงพ่อองค์ที่สร้างวัดปัจจุบันเนี่ย ก่อสร้างวัดทรายขาว
อ๋อ อ๋อเป็นบรมครูเนาะเป็นผู้มาอยู่ที่นี่ก่อนโอ้นี่ไงนี่ไง
อ่าฮะ อ่า นี่ไงคือนี่แหละนี่คือของจริงของดั้งเดิมเลยฮะ
นี่ไงที่บอกว่า ใช่ใช่ที่เราบอกว่าเนี่ย เจดีย์เก่าแก่โบราณเนี่ยอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนี่ไงคะท่านผู้ชมคะเนี่ย ยังเป็นเนี่ยสมัยแต่ก่อนมีเรื่องเล่าขานว่าคุณพ่อก็เคยพูดว่าอะไรนะคือมาวิ่งเล่นสมัยแต่ก่อนที่วัดเนาะแล้วก็ทีนี้ก็วิ่งขึ้น
แต่ปีนป่ายตรงนี้นะก็
มาปีนป่ายตรงนี้
จะมีอันเป็นไปทุกๆคน
แล้วทีนี้เวลากลับไปที่บ้านก็ปรากฏว่าคนนั้นอะเดินไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะคือขาลีบขาอะไรมาเลย
เป็นขาเล่พิการตลอดชีวิตเลยนะ
จนทุกวันนี้แกเสียหรือยังคนนั้น
เสียแล้วฮะตาวีนยิ่งคง
เออตาวีนยิ่งคงใช่ใช่นี่คือหลักฐานนะคะว่า
ยังทานอยู่ตมายังทานอยู่นะ อ่า
วิ่งขึ้นมาตรงนี้แล้วก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
แล้วก็
โน่นนี่นั่นเลยนะคะ
ตามตำนานเนี่ยคือนกบินข้ามนี่คือจะร่วงเลยนะ
อ๋อ
ที่ตรงเนี้ย
ตรงนี้ใช่ไหม
นะ
นกบินข้าม สงสัยเราน่าจะได้เขียนงานอีกเรื่องหนึ่งนะพระอาจารย์เนาะแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมโบราณสถาน
นะ ต้นกำเนิดต้นตำนานเลยฮะถ้าเป็นตรงนี้
บ้าน วัดทรายขาวอะไรประมาณเนี้ยนะพระอาจารย์
ครับ
ค่ะ อันนี้จะทำเป็นเจดีย์นะ ค่ะ ตอนนี้มีคนมาบนบานศาลกล่าวไหมคะสำเร็จไหมหรือยังไงแบบไหน
ก็สำเร็จแล้วก็จะเป็นที่นับถือบูชาของคนทั้งชุมชนเลย
ที่นี่ใช่ไหม
แล้วบนบานจะเป็นจะสอบจะเรียนจะอะไรยังไงก็แล้วแต่ เรื่องลูกเรื่องหลานอยากได้ลูกอยากได้อะไรก็คือจะมาบนบานที่นี่แล้วก็ประสบผลสำเร็จแล้วก็มีการมาแก้บนประจำ
อ๋อ อืมอืมอืม ค่ะ
ทุกๆกิจกรรมแล้วก็ทุกปี